สวัสดีครับโอ้โหตอนนี้อยู่ที่ไทรงามครับ ท่าช้าง <laughs> อยู่ตำบลท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาครับวันนี้วันที่ห้าสิงหาคมครับ มาเยี่ยมชมครับ ไทร ต้นไทรนะครับต้นไทรย่อย นะแต่มันใหญ่ เขาจึงเรียกว่าไทรงาม <laughs> พันธุ์ไทรงามไม่มีมีพันธุ์ไทรไทรมีลายสามเหลี่ยมไทรย่อยไทร อะไรเลยนะนะครับอันนี้จะเป็น ไทรย่อยไหมน่าจะเป็นไทรย่อยนะครับโอเคครับเดี๋ยวลงไปดูครับว่าเป็นขนาดไหนเขาบอกว่ามีต้นเดียวเราแผ่กิ่งก้านสาขาใหญ่โตมโหฬาร เดี๋ยวไปดูกันเลยครับไปเลยพิว นี่ครับ ไทรงามท่าช้างเหมือนพี่ไม้ครับแต่ นี่มีต้นเดียวเราก็เอาค้ำ ของค้ำค้ำต้นนะครับ ไปดูกันเลยครับอันนั้นลำน้ำมูลนะครับ ลำน้ำมูลครับ
ไทรทอง ชื่อทางวิชาการคือไทรย้อย
นี่เป็นประวัตินะครับ ไทรงามเฉลิมพระเกียรติพระเกียรตินี่เป็นชื่ออำเภอนะครับ
อืม
อ่าแต่อันนี้เรียกไทร
อืม
ไทรงามของพื้นบ้านนี่นี่ครับเดี๋ยวไปดูครับข้างหลังผม
ไม่ค่ะพันธุ์พื้นเมืองชื่อไทรทองนี่ local name is ไทรทอง
ไทรทองแต่ สารราชการไทรย้อย
อ่า
อายุ
academic name is ไทรย้อย
อายุเท่าไหร่สองร้อยปี กิ่งก้าน
สองร้อยปีนี้เมื่อไหร่ นานแล้วอะ
อ่าสองไร่ครับดูครับนี่ข้างหลังผมครับเนี่ย โอ้โหโห
พ่อเดินทางนี้
เดี๋ยวครับ
พ่อมาเดินทางทาง
เดี๋ยวครับดูก่อนครับโอ้โห นี่ถ้าน้ำขึ้นก็ท่วมครับ ครับ โอ้ ไหนต้นแม่อยู่ไหนกำลังหาต้นแม่ครับ พอละพอ ใบมันย่อยเอ้กิ่งย่อยมามันก็จะเป็น แต่กิ่งอาสาเป็นต้นไม้อีกนะครับเนี่ย ก็ทำ อันนี้ให้ชมครับ ครับมีดูน้ำมูลด้วยครับ มีศาลาทำดูน้ำมูลด้วย นี่ครับโอ้โหยังใหญ่ เดี๋ยวขึ้นไปก่อน โอ้นู่นครับนี่ตรงไหนอ๋อกิ่งออกมาปุ๊บแล้วรากมันแตก ครับ นี่ครับ นี่ โอ้โหไส้ย่อยโอ้โห กิ่งออกปุ๊บแทงรากออกมาใหญ่โตมโหฬารเลยครับ โอ้ยังใหญ่ อืม นี่ ก็เอาไอ้ ปูนมาก่อรองรับน้ำมักไว้ครับ นี่ครับต้นเดียวนี่ครับ โอ้โหเป็นต้นเดียว แต่กิ่งก้านสาขา โอ้โห ใหญ่โตมโหฬาร โอ้โหพื้นที่สองไร่ โอ้ แม่เจ้า แม่เจ้า โอ้โห โอ้ หมุนให้ดูครับ โอเคครับ ก็จะ ก็พันเกกาทางก็ ทำที่ค่ำให้ไหลไปเลยครับ มีโอกาสก็มาเที่ยวครับ โอเคครับ ครับก็ มีโอกาสก็มาเที่ยวได้ครับ โคราชนั่นเองอยู่ที่อำเภอ เฉลิมพระเกียรติ แต่ก่อนอยู่ ตำบลท่าช้าง อยู่ตำบลท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับจังหวัดนครราชสีมา ครับอายุสองร้อยปี ต้นเดียวต้นใหญ่บลักกัก กิ่งก้านสาขากิ่งมันไปไหนปุ๊บรากก็ออกมามันแตกเป็นต้นอีก เป็นพันไม้ซึ่งเขาเรียกอะไร มันเนี่ยมันจะมีพอน้ำมาปุ๊บน้ำหนึ่งน้ำมูลครับเป็นน้ำมูลเนาะพอน้ำมูลมาปุ๊บมันจะเอ่อขึ้นมา พวกนี้มันทนอยู่แล้วมันหนีน้ำเพราะรากอากาศจะหนีน้ำปุ๊บมันไม่ตาย มันก็แทงลงไปงอกเป็นต้นใหม่ กระจายสองไร่ หนึ่งที่ห้าสิงหาคม ประชุม ไม่ค่อยมีคนมาครับ มีมาครอบครัวห้าสามสี่คนของผมครอบครัวที่สอง <laughs> ครับ อำเภออยู่เลยถนนจากโคราชไปทางบุรีรัมย์ มาเส้นเนี้ยบุรีเอ่อโคราชพิมาย เส้นโคราชจักราช ห้วยแถลงอะไรเงี้ย ไม่ใช่ไปพิมายไปห้วยแถลงก็ไปบุรีรัมย์เส้นนี้นะครับ จากโรงเรียนบุญวัฒนาตัดมาได้โอเคครับโชคดีมีตังค์ใช้ครับ สวัสดีครับ